กิ่งทองใบหยก หยาด หยาดทิพย์ ควงว่าที่สามี ขอพรพระสมเด็จพระสังฆราช เข้าวงการมาตั้งแต่เด็กๆเลยล่ะค่ะ สำหรับสาวหยาดทิพย์ราชปาล ซึ่งปัจจุบันเธออายุ สามสิบสี่ ปีแล้ว และต้องบอกเลยค่ะว่าผลงานแต่ละเรื่องของเธอนั้นปังแทบทุกเรื่องเลยล่ะค่ะ และเห็นสวยๆแบบนี้บอกได้เลยว่าความสวยของเธอนั้นมาตั้งแต่เด็กๆ เรียกได้ว่าลูกรักพระเจ้าใบหน้าฟ้าประทานอีกคนหนึ่งเลย โดยสาวหยาดนั้นเพิ่งจะถูกขอแต่งงานไปเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา ทั้งประกาศข่าวดีว่าตอนนี้นั้นตนเองกำลังตั้งท้องลูกคนแรกได้สามเดือนแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดนั้นทั้งคู่ได้ฤกษ์งามยามดีในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าเฝ้าถวายสักการะสมเด็จพระอริยวงศาคต ญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ณ ตำหนักอรุณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร เพื่อกราบขอรับน้ำพระพุทธมนต์และประทานพร เพื่อเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นชีวิตคู่ ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ